ติกนะครับ โพลิเมอร์พลาสติกนะครับ โพลิเมอร์คือสารประกอบนะครับ หน่วยเล็กๆนะครับ หลายๆหน่วยนะครับ เล็กๆๆๆๆหลายๆหน่วยนะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ จับตัวกันนะครับ กลายเป็นสารประกอบขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นนะครับ คือความหมายของโพลิเมอร์นะครับ ไอ้เล็กๆเล็กๆเนี่ยเขาเรียกว่าโมโนเมอร์ครับผม เป็นโมโนเมอร์ครับ พลาสติกนะครับ พลาสติกคือสารที่มีความสามารถทำให้เป็นรูปร่างต่างๆ ได้ด้วยความร้อนนะครับ พลาสติกเป็นโพลิเมอร์ขนาดใหญ่ มวลโมเลกุลมากครับผม สมบัติโดยทั่วไปของพลาสติกนะครับ มีความเสถียรมากในธรรมชาติ สลายตัวยาก มีมวลน้อยและเบา เป็นฉนวนความร้อนและไฟฟ้าที่ดี ส่วนมากอ่อนตัวและหลอมเหลวเมื่อได้รับความร้อนจึงเปลี่ยนรูปต่างๆ ได้ตามประสงค์นะครับ เรามาดูในส่วนประเภทของพลาสติกนะครับ ชนิดที่ 1 คือพลาสติกนะครับ เทอร์โมเซต เทอร์โมพลาสติกนะครับ ชนิดที่ 1 คือเทอร์โมพลาสติก เมื่อได้รับความร้อนเทอร์โมพลาสติกจะอ่อนตัวนะครับ และเมื่อเย็นลงนะครับจะแข็งตัวนะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนรูปได้ พลาสติกประเภทนี้โครงสร้างโมเลกุลเป็นโซ่ตรงยาว มีการเชื่อมต่อระหว่างโซ่โพลิเมอร์น้อยมาก จึงสามารถหลอมเหลว และเมื่อผ่านการอัดแรงมากจะไม่ทำลายโครงสร้างเดิม ตัวอย่างของเทอร์โมพลาสติกคือโพลีเอทิลีน โพลีโพรพิลีน และโพลีสไตรีนนะครับผม เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่าโครงสร้างโมเลกุลนะครับ จะเป็นแส้ตรงยาวนะครับ จะตรงยาวนะครับ จะเป็นขีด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 ตรงยาวนะครับ จะเชื่อมกันน้อยมากครับ จุดเชื่อมอะไรจะน้อยมากนะครับ เนี่ยจะน้อยมากในส่วนของจุดเชื่อมนะครับ ชนิดที่ 2 นะครับ คือพลาสติกเทอร์โมเซตนะครับ จะคงรูปนะครับ หลังจากการผ่านความร้อนหรือแรงดันเพียงครั้งเดียวนะครับ เมื่อเย็นลงจะแข็งมาก ทนความร้อนและความดัน ไม่อ่อนตัวนะครับ และเปลี่ยนรูปร่างไม่ได้นะครับ เปลี่ยนรูปร่างไม่ได้ แต่อุณหภูมิสูงขึ้นก็จะแตก และไหม้กลายเป็นขี้เถ้าสีดำนะครับ พลาสติกประเภทนี้โมเลกุลจะเชื่อมโยงกันเป็นร่างแหจับกันแน่น แรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลจะแข็งมาก จึงไม่สามารถนำมาหลอมเหลวได้ ตัวอย่างเช่นเมลามีน โพลียูเทน เนี่ยฮะ เราจะเห็นได้ว่าโครงสร้างของเทอร์โมเซ็ตจะเป็นร่างแห ร่างแหยาว แล้วก็จับกันนะครับ แล้วก็จะเชื่อมกัน เชื่อมกันเป็นร่างแห จุดเชื่อมจะเยอะมากนะครับ เนี่ยฮะ ในส่วนของจุดเชื่อมนะครับ เยอะกว่าเทอร์โมพลาสติกนะครับ ต่อมาครับ เรามาดูตารางเปรียบเทียบคุณสมบัติต่างๆ นะครับของพลาสติกนะครับ ที่สำคัญนะครับ ที่สำคัญนะครับ สำคัญสำคัญเลย คือจุดหลอมเหลว ความหนาแน่นนะครับ และการนำทนต่อความร้อน ความแข็งแรงนะครับ อยากให้ดู 4 จุดนี้มากๆ นะครับ 1 นะครับ จุดหลอมเหลว ในส่วนจุดหลอมเหลวนะครับ เราจะเห็นจากตารางเราจะเห็นได้ว่า PE นะ PET และ PS จะสูงมากนะครับ สูงถึงมากกว่า 200 องศาเซลเซียสนะครับ ในตารางนะครับ PET จะสูงที่สุดนะครับ สูงสุดนะครับ แล้วก็ PVC นะครับ จะต่ำที่สุดในจุดส่วนของจุดหลอมเหลวแค่ 80 องศาเซลเซียสเองนะครับ จะมีแค่ 2 ตัวนะครับ ที่สูงกว่า 200 องศานะครับ แล้วก็มี 1 ตัวนะครับที่ต่ำกว่า 100 องศาคือ PVC นะครับ ในส่วนของความหนาแน่นนะครับ PVC นะครับ จะสูงกว่านะครับ สูงที่สุดนะครับ ความหนาแน่น PVC จะสูงที่สุด จะสลับกันนะครับ กับจุดหลอมเหลวสำหรับ PVC นะครับ ความหนาแน่นก็ใกล้เคียงกันกับ PET นะครับ สำหรับ PVC ห่างกันนิดหน่อย ต่ำที่สุดจะเป็น PP นะครับ คือช่วงประมาณ 855 ถึง 946 กิโลกรัมนะครับ ต่อเมตรยกกำลัง 3 ความแข็งแรงนะครับ ความแข็งแรง อยากให้ดู PS นะครับ PS ความแข็งแรงจะสูงนะครับ แต่ข้อเสียคือเปราะนะครับ สูงแต่เปราะนะครับ PET PP และก็ PVC ก็จะสูงเหมือนกันนะครับ สูงเหมือนกัน มีแค่ PS ที่สูงแต่เปราะนะครับ นอกนั้นก็ต่ำถึงปานกลางนะครับ เรามาดูในส่วนของความทนทานต่อความร้อนนะครับ ความทนทานต่อความร้อน ก็คือพอใช้ได้ ดี พอใช้ได้ ดี พอใช้ได้ พอใช้ได้นะครับ ก็คือไม่ห่างกันมากเท่าไหร่นะครับ สำหรับในส่วนของความทนทานต่อความร้อน เรามาต่อมานะครับ เรามาดูตารางการแสดงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ที่กลับมาใช้ใหม่นะครับ PET ก็แบบพวกขวดน้ำดื่ม อะไรประมาณนี้ครับ ก็นำกลับมาทำเส้นใย เสื้อกันหนาว พรม ใยสังเคราะห์ ที่ยัดหมอนครับ HDPE นะครับ ก็พวกบรรจุภัณฑ์น้ำยาล้างจาน แชมพูต่างๆนะครับ ก็นำมารีไซเคิลคือขวดใส่น้ำยาซักผ้านะครับ แท่งไม้เทียมนะครับ ประมาณนี้ LDPE นะครับ ก็คือถุงใส่อาหารแช่แข็ง ฟิล์มกันกระแทก ฟิล์มห่ออาหารอะไรประมาณนี้ครับ ก็นำมารีไซเคิลเป็นถุงดำ ถุงหิ้วถุงขยะนะครับ PP ครับ ก็คือภาชนะบรรจุอาหาร พวกถังตะกร้า กระบอกสำหรับใส่น้ำแข็งนะครับ ก็มารีไซเคิลเป็นกล่องใส่แบตเตอรี่รถยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ ในส่วนของ PS ก็คือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าครัวเรือนนะครับ ถาดโฟม อาหาร ฉนวนกันความร้อนต่างๆนะครับ นำกลับมารีไซเคิลเป็นพวกไม้แขวนเสื้อ ไม้บรรทัด PVC นะครับ คือท่อน้ำครับ พวกท่อน้ำ พวกเราจะคุ้นหูกันนะ พวก PVC นะครับ แผ่นพลาสติกปูโต๊ะอะไรต่างๆ ฟิล์มห่ออาหาร นำมาใช้รีไซเคิลเป็นพวกท่อประปาทำการเกษตรนะครับ กรวยจราจรโพลีเตอร์ต่างๆนะครับ ในส่วนของสัญลักษณ์ก็จะประมาณนี้ครับ สัญลักษณ์ก็จะเรียงกันนะครับ ตามตารางนี้นะ เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนนะฮะ แบบทดสอบหลังเรียนครับ ข้อ 1 นะครับ พลาสติกชนิดใดเป็นเทอร์โมเซ็ตนะครับ พลาสติกชนิดใดเป็นเทอร์โมเซ็ต ถุงพลาสติกใช่นะครับ ถุงน่องใช่ ท่อน้ำใช่ มีแค่ตัวถังรถนะครับที่ไม่ใช่ ข้อที่ 2 นะครับ ข้อใดไม่ใช่สมบัติของพลาสติกเทอร์โมเซ็ต สามารถรักษาสภาพความเป็นของแข็งได้อย่างถาวร ถูกต้องนะครับ เป็นโพลิเมอร์ที่มีโครงสร้างเป็นร่างแห ถูกต้องนะครับ ถ้าอุณหภูมิสูงจะแตกและไหม้กลายเป็นขี้เถ้านะครับ ถูกต้องครับ นำกลับไปหลอมละลายใหม่ได้คือไม่ถูกนะครับ คือไม่สามารถ เทอร์โมเซ็ตไม่สามารถนำกลับไปหลอมละลายใหม่ได้นะครับ ข้อ 3 นะครับ ข้อใดไม่จัดเป็นเทอร์โมพลาสติกนะครับ เทอร์โมพลาสติกก็จะเป็นพวกเอทิลีน ยูรีเทน ไม่ใช่นะครับ ยูรีเทนจะไม่ใช่ พวกลิสไตรีนนะครับ พวกโพลีโพรลีนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ